กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yggdra Chronicle ครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาสรุปอัปเดต patch ครับผมประจำเดือนสิงหากันนะรอบนี้มีตู้กาชาใหม่ๆ พร้อมถึงกิจกรรมต่างๆเข้ามาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ skill ต่างๆด้วยนะครับนะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เรามาดูกันเลยครับ โดย อีเวนต์ครับผมก็จะขึ้นปกมาปานนี้ก็โอ้โห มาแล้วครับวันหยุดแข่ง Power ครับผมนะโดยรายละเอียดครับผมการอัปเดตจะเริ่มในวันที่ หนึ่ง สิงหานะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อย่างแรกก็ขอพูดในส่วนของตัวอีเวนต์กิจกรรมที่จะอัปเดตมาในรอบนี้กันก่อนดีกว่านะก็อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์วันหยุดแข่ง Power ครับนะก็จะเป็นในส่วนของแผนที่จำกัดเวลาปราสาท Power ครับนะก็จะเป็นในส่วนของการลุยด่านต่างๆ เพื่อรับในส่วนของเพชรนะราคากิจกรรมครับผมสะสมรูปที่เต็มไปด้วยความทรงจำก็จะเป็นการสะสมเพื่อเอาไปแลกนะครับผมสินค้าในร้านค้านะ และก็มีในส่วนของวาคิรี่แจกฟรีจากกิจกรรมครับผมเป็นยูเรียแคชชวนครับนะก็ ไม่เก่งแต่สวยนะครับผมนะถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สายสะสมครับผมไม่ควรพลาดครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แนะนำทำขึ้นสี่ดาวได้และจะมีอะไรแจ่มๆให้ดูด้วยนะครับนะ <laughs> พร้อมกับคู่หูจากกิจกรรมอ่า Spirit and Body ครับผมเป็น Silver นะครับนะ ก็เป็นคู่หูที่ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าโอเคอยู่ ต่อไปครับผมก็มาในส่วนของตู้ rate up ตัวละครวาคิลี่พร้อมกับคู่หูนะครับนะโดยวาคิลี่คู่หูเอ่อวาคิลี่ที่อัปเดตรอบนี้มี สอง ตัวนะครับผมก็คือ บี อาร์ กับอิลูมานะครับนะและพร้อมกับตู้อัญเชิญคู่หู rate up นะครับผมไอฟิลเบฮิมอสนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของกิจกรรมอัปเดตครับผมก็จะมีในส่วนของ Boost Up คูณสอง และก็จะเป็นในส่วนของสงครามชมรมซีซั่นห้ามาแล้วครับผมเซริวนะครับนะเตรียมตัวรับแรงปะทะกันได้เลย ต่อไปครับผมตัวหนึ่งก็คือตู้อัปเดตวาคิลี่ rate up ประจำเดือนนะครับนะพร้อมกับอัปเดตเนื้อหาใหม่ <laughs> ผมยังไม่ได้เล่นเคลียร์ไอ้นี่เลยว่ะ area ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเลยเว้ยเดี๋ยวคนต้องรีบไปปั่นคืนแล้วล่ะนะ อ่ะมาเจาะจงในส่วนของอีเวนต์กันดีกว่านะครับนะสตาร์ทครับผมในส่วนของอีเวนต์วันหยุดคอนพาวเวอร์ครับเริ่มวันที่ หนึ่ง สิงหาจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหานะครับนะ โดยแผนที่กิจกรรมนะครับผมนะก็จะให้เราสามารถครับผมไปพิชิตปราสาท Power ครับผมและก็พิชิตภารกิจต่างๆ เอาชนะบอส แล้วก็รับของรางวัลมากมายนะครับนะต่อไปครับผมในส่วนของร้านค้ากิจกรรมมีอะไรบ้างครับหนึ่งเศษของมีอาสองเศษของอิลูมาครับนะนี่ก็คือเศษประจำตัวปกติอยู่แล้ว ต่อไปครับก็มีในส่วนของลอล่าครับผมกับมาริเบลนะครับนะก็เอ้ยก็โอเคอยู่นะมาริเบลกับลอล่าคุ้มตรงว่าลอล่าเนี่ยมันเก่งนะแต่ว่าปั้นยากไปนิดนึงนะครับมาริเบลเนี่ยเกมตัวเจมีการแจกเศษมาเยอะอยู่แล้วนะดังนั้นก็ปั้นง่ายก็ถือว่าเก่งด้วย เอาไปใช้ในส่วนของยักษ์น้ำแข็งเอเมียก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะ อ่ะต่อไปครับผมก็คือยูเรียแคชชวนครับนะก็เอาจริงน้องแกไม่เก่งหรอกแต่ถ้าเกิดเราปั้นตัวละครตัวนี้ดีๆเนี่ยเอาไปใช้ในส่วนของอีเบียนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะแล้วก็ฮิวิญญาณครับผม Spirit and Body นะครับผม Silver ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวนี้เก่งยังไงเดี๋ยวให้ดูกันแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเฟอร์นิเจอร์ครับขาตั้งอาวุธนะครับผมแล้วก็ตัวอัญเชิญวาคิรีตัวอัญเชิญคู่หูอันนี้ก็ถือว่าของดีประจำซีซั่นพร้อมต่อไปครับผมก็คือของขวัญครับผมสำหรับวาคิรี่นะครับผมเป็นกุญแจหีบสมบัติอ่าระดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับนะแล้วก็เอลิเมทันต้นกลางสูงนะครับผมแล้วก็บูไพอ่าบูสลามนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมดระดับสองอย่างครับแล้วก็เงินกับ อี เอฟ พี อันนี้ก็ถือว่าตาม step ไปนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมเรามาดูในส่วนของวาคิรี่กิจกรรมครับผมกันหน่อยดีกว่านะวาคิรี่แจกฟรีครับผมก็เป็นตัวของยูเลียนะครับผมนะ casual นะครับนะก็จะเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมนะเราสามารถได้จากการฟาร์มเศษในกิจกรรมรอบนี้ด้วยนะ skill นะครับผมก็อย่างแรกเลยก็เป็น skill โจมตีไกด์เดียวนะครับนะอ่าแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นโจมตีนะครับผมนะแนวตั้งนะครับผมนะก็เป็นโจมตีแถวหน้าเป็นแนวออกไปนะครับนะพร้อมกับลดพลังป้องกันในเวลาเดียวกัน ต่อมานะครับผมนะโจมตีนะครับผมนะแนวตั้งเช่นเดิมครับผมเป็น ulti นะครับอ่า Ether Blast นะครับผมนะแล้วก็มีโอกาสครับผมที่จะทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลาสอง turn นะครับนะ แล้วก็ในส่วนของอ่า ability ติดตัวครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีศัตรูด้านหน้าตีแรงขึ้นครับ อ่าก็ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัว skill ของจริงดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาไปดูในส่วนของตัว skill ของจริงกันหน่อยดีกว่านะครับนะ อ่ะนี่ครับผม <laughs> อันนี้เป็นยูเลียครับนะที่เป็นเวอร์ชัน casual นะก็ถือว่าน่ารักดี
まさかこの格好のまま戦わされるとはな。
skill ก็อย่างที่เห็นนะครับนะก็จะเป็น skill ครับผมโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะจากด้านหน้าอันนี้เป็นโจมตีกายภาพแบบ pure ๆเลยนะต่อมานะครับผมนะก็เป็น skill โจมตีครับผมแนวตั้งนะครับนะอ่าแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าจะเป็นการลดพลังป้องกันกายภาพด้วยนะ อืมส่งผลนานสอง turn นะครับนะในส่วนของเลเวลสามและก็ ulti ครับก็อย่างที่เห็นก็คือโจมตีศัตรูนะครับผมนะอ่าทั้งหมดนะครับผมนะแนวตั้งนะก็จะเป็นการ ทำให้ติด stun นะครับผมมีโอกาส สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับติด stun นะครับนะประมาณนี้ก็ถามว่าโอเคไหม อืมก็พอได้อยู่คือต้องบอกว่า ต้องบอกว่า clan นี้มันไม่ค่อยมีตัว stun สักเท่าไหร่นะครับนะก็เอามาในฐานะตัวละคร stun กันละกันส่วน ability นะครับผมนะก็แน่นอนครับผมศัตรูแถวหน้าโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะศัตรูของอ่ายูเลียนะครับนะตามนี้ แนะนำว่าควรขึ้นนะครับผมในส่วนของล่างนะครับอันนี้เริ่มต้นก็จะประมาณนี้ นะ <laughs> ไป แวบๆแล้วนะอย่าลืมไปพัฒนาขึ้นร่างสี่ดาวนะครับนะเพื่อที่จะได้มีอะไรนะ แอล ทู ดี สวยๆครับเซตไปด้านหน้ากันแล้วกัน ต่อไปครับผมก็จะเป็นตัวละครในส่วนของเพื่อนกันบ้างนะครับ ต่อไปครับผมเป็นคู่หู เอส อาร์ นะครับนะก็จะเป็นในส่วนของ Sonic and Body Silver ครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครแจกฟรีแล้วก็ใช้ได้อยู่ โดยหลักๆครับมีอะไรบ้างนะครับผมมอบ buff เพิ่มความเสียหายนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับผมเอฟเฟกต์สายสัมพันธ์นะก็คือเมื่อทำการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมจะทำการลดพลังป้องกันเวทนะเงื่อนไขก็คือต้องให้วาคิรี่ครับมีการใช้ skill ที่หนึ่งนะครับผมเลเวลมากกว่าสองขึ้นไปนะครับนะก็จะประมาณนี้ ส่วนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับนะก็อย่างที่เห็นครับนี่เซตปุ๊บก็จะเพิ่มในส่วนของ damage up นะ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอันนี้ก็ถือว่า skill นี้ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะ แล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นการโจมตีนะครับผมเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมด้านหน้านะสร้างความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีเวทและก็ต่อมาด้วยนะครับผมลดพลังป้องกันนะครับอ๋อไม่ใช่ครับผมก็คือโจมตีความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น damage เวทนะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันเวทครับนะ เก้าจุดสามเจ็ด ครับผมเป็นเวลาสอง turn เงื่อนไขก็แค่ใช้ skill นะครับผมต้องเป็นอ่า ธาตุสีฟ้าด้วยนะครับนะ skill นะครับผมหนึ่งครับผมที่มีเลเวลมากกว่าสองขึ้นไปนะครับนะก็ไปเรื่อยได้เลยนะถือว่าเป็นสายที่ดีอยู่เอาจริงก็เอาไปใช้กับตัวของ อาบิทนะครับผมนะใครไม่รู้จะใช้กับใครก็เอามาใช้กับอาบิทก็ได้นะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็ถือว่ามันทำให้ตัวอาบิทตีแรงขึ้นนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการพลังป้องกันตีพลังป้องกันเวทด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผลต่อไปครับนะ ต่อไปครับผมก็จะมาในส่วนของ rate up นะครับผมวาคิลี่กันบ้างมีอานะครับผมนะมีอาถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะ skill ก็ง่ายๆครับผมโคตรง่ายเลยนะครับนะโดยตัวของ บี อาร์ นะครับผมนะ skill แรกครับโจมตีเวทเดียวนะครับนะ skill สองครับผมก็โจมตีเวทครับผมเป็นแถวนะเป็นแถวแนวนอนทะลุไปข้างหลังเลยนะครับแล้วก็ ulti ครับผมก็เหมือนเดิมก็โจมตีศัตรูเป็นเวทเป็นแบบแถวนะครับนะแล้วก็ skill ติดตัวครับเพิ่มความเสียหายจาก skill ครับผมตามจำนวนศัตรูนะครับนะก็ยิ่งศัตรูเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งตีแรงมากขึ้นนะครับนะ ก็ skill มันดูค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรเลยใช่ไหมครับนั่นแหละครับนะนี่แหละคือความน่ากลัวของ บี อาร์ เพราะว่าตีแรงนะครับนะ อ่ะนี่ก็คือหน้าตาของ บี อาร์ นะครับนะก็อย่างที่เห็นนะครับนะ skill ครับประมาณนี้เลยนะก็อย่างแรกครับผมโจมตีเป้าหมายเดี่ยว damage เวท pure ๆเลยนะ แล้วก็ skill สองครับผมก็ไม่มีอะไรครับผมโจมตีศัตรูเป็นแนวนอนก็เลือกแนวเอาตามใจชอบก็ damage ก็ pure ๆเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็สุดท้ายครับเหมือนเดิมครับผมตี pure ๆเหมือนเดิมเป็นเลยเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเอาง่ายดีนะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่เน้น damage แบบตรงๆนะครับเลยค่อนข้างจะโอเคมากอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับนะโดยทุกครั้งครับผมที่มีการใช้ Active Skill ขึ้นมานะครับผมนะยิ่งศัตรูครับผมโจมตีโดน damage มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย damage ก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับผมนะตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นับในส่วนของตัวละครตัวแรกนะอือฮึ ก็โดยส่วนตัวก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนะ อือฮึ ก็โอเคครับตามนี้ไปนะสำหรับตัวของ บี อาร์ นะครับนะถามว่าจุดเด่นในเรื่องของการใช้งานก็น่าจะทงไปทาง arena เป็นหลักเลยนะครับนะสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ถามว่าใช้งานด่านทั่วไปได้ดีไหมก็โอเคอยู่นะ แล้วก็เป็นในส่วนของธาตุธรรมชาติด้วยนะครับ อ่ะไปดูต่อไปกันเลยนะครับนะตัวละครต่อไปครับที่เราจะเข้าโผล่มานะครับผมก็คือตัวของอิรุมานะครับผมนะผู้ นะนักเวทผู้เก็บตัวนะครับนะ skill แรกครับผมโจมตีเวทเดียวนะครับผมนะอ่าแล้วก็แน่นอนครับผมว่ายิ่งเลเวลสูงขึ้นนะครับนะก็จะยิ่งเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเอง แล้วก็ต่อไปครับผม skill ที่สองนะครับเป็นการโจมตีหมู่นะครับนะอือฮึ แล้วก็ลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามด้วยนะในส่วนของ skill ที่หนึ่ง แล้วก็อ่า Ether Blast ครับนะก็จะเป็นการมอบ buff ในส่วนของการแชร์ damage ครับผมแล้วก็สะท้อน damage ให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับนะ แล้วก็ ability ครับผมอันนี้คือจุดเด่นของอิลูมาเลยครับนะมอบ buff สะท้อนให้กับปาร์ตี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคอยู่นะ มาดูหน้าตาของน้องอิลูมากันหน่อยดีกว่านะครับ อ่ะนี่คือหน้าตาน้องอิลูมานะเพื่อนผมยังมีตัวละครตัวนี้ โดยอิลูมาครับนะก็อย่างที่เห็นนะ skill ที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็จะเป็นการโจมตีแล้วก็ buff เพิ่มพลังป้องกันตัวเองครับผมเป็นเวลาสอง turn นะครับนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn ต่อมาเป็น skill ที่สองนะครับนะก็จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับนะและก็ยังได้ในเรื่องของการลดพลังโจมตีนะครับผมนะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะ แล้วก็จะส่งผลในส่วนของตัวละครที่มีการใช้โจมตีเวทนะครับนะ อืมเนี่ยตัวตัวละครที่โดนโจมตีด้วยเวทนี้นะครับนะก็ลดพลังโจมตีลดลงนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn แล้วก็สุดท้ายครับผมนะก็จะเป็นการเพิ่มสถานะ synchro นะครับนะก็คือหากตัวละครครับผมมีการสร้าง damage ให้กับเรา เราก็ทำการแชร์ damage กับเพื่อนๆนะครับนะแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของการเคาน์เตอร์แล้วก็ป้องกันเวทเข้ามาด้วย ก็ทำให้ ตัวของน้องอิลูมาก็ตายยากขึ้นนะครับนะประมาณนี้ และมันเป็นการแชร์ damage ทั้งหมดไงกับเพื่อนๆในปาร์ตี้ก็แปลว่าต่อให้อัดอะไรแค่ไหนก็ถือโอเคอยู่ ตัวละครตัวนี้ถามว่าเก่งไหมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ ในเรื่องของการที่ถ้าเกิดเราไปเจอบอสที่มันอัดหนักๆเป้าหมาย target เดี่ยวมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถให้อิลูมาช่วยแชร์ damage ได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ ability ครับผมนะเมื่อทำการเริ่มการต่อสู้หรือเริ่ม wave นะครับนะพวกของเราครับผมจะได้รับการ effect counter นะครับนะ อืม ก็แน่นอนครับผมว่าสะท้อนไป ยี่สิบแปด damage นะครับนะเป็นเวลาสาม turn ก็เอาไว้ใช้ลง arena ได้ดีมากครับถือว่าเป็น skill ที่ดีมากอีกอันหนึ่งเลย อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตู้กาชานะครับผมนะที่ในส่วนของวาคิลี่เข้ามาครับต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของตัว ไอฟิลเบฮิมอสกันหน่อยนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่อัปเดตมาในรอบนี้ โดยตัวของ ไอฟิลนะครับผมนะหลักๆเลยก็จะเป็น อ่ะ ทำอะไรได้บ้างนะอย่างแรกครับผมนะมอบ effect buff ครับผมเพิ่มโจมตีนะมากขึ้นนะครับและเมื่อวาคิลี่ครับผมที่ติดตั้งอีเทอร์นะครับผมนะทำการใช้ Ether Blast จะทำการโจมตีนะครับผมนะเวทใส่เป้าหมายทั้งหมดครับผมและมอบ debuff อ่าความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สายสัมพันธ์นะครับผมนะก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันเวทนะครับ ในส่วนของ อ่าตัว เบฮิมอสนะครับนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับผมนะของตัวเบฮิมอสของเรานะครับนะก็อย่างที่เห็นครับผมเริ่มต้นจาก boost effect ครับผมเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าอัพเป็นเลเวลแปดสิบถือว่า ถ้าอัพเต็มก็ถือว่า boost ได้เยอะอยู่นะเพิ่มพลังป้องกันเวทครับผมนะก็เพิ่มไปสามร้อยเต็มแล้วก็ยังมีในส่วนของ เมื่อมีการใช้ Ether Blast ครับผมนะของธาตุธรรมชาตินะจะได้รับนะครับผม debuff ครับผมโดน damage แรงขึ้นนะ สิบสองจุดหกหก ครับผมเวลาสอง turn ถือว่าเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งที่คู่ที่ถือว่าน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะมาต่อกันนะครับต่อไปครับผม boost up นะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของทีละบุรุษสมบูรณ์นะครับผมคู่สองนะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าสิงหานะยาวถึงวันที่เก้าสิงหาครับและก็ ในส่วนของดาวปัจจุบันดานยากครับผมเริ่มวันที่สิบสองสิงหานะครับผมถึงวันที่สิบหกสิงหาและก็ทีละบุรุษสมบูรณ์ครับโหมดวาคิลี่สิบเก้าสิงหาถึงยี่สิบสามสิงหาและก็จบที่ดาวปกติครับยี่สิบหกสิงหาถึงวันที่สามสิบสิงหานะครับสงครามชมโลกครับเริ่มต้นในวันที่ยี่สิบสองสิงหานะครับถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหารอบนี้ก็เป็นตัวของเซนริวเป็นมังกรแล้วนะทีนี้เราก็เจอจบครบสี่ทิศเรียบร้อยละ ต่อไปครับผมในส่วนของตู้อัญเชิญนะครับผมอย่างแรกครับผมก็คือตู้อัญเชิญ rate up วาคิลี่นะครับนะเริ่มวันที่หนึ่งสิงหานะยาวถึงวันที่สิบห้าสิงหานะครับและก็ต่อไปครับผมก็คือคู่หู rate up ครับเริ่มวันที่แปดสิงหาถึงวันที่ยี่สิบสองสิงหานะ อ่า และก็จะมีส่วนของอ่าฟูบุกิเซซึนะครับผมคู่หูนะครับผมนะจะเข้าสู่ตู้กาชานะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้เซซึนะนะครับผมนะหรือคู่หูตัวของอ่ามิสซี่แมนนะครับผมนะก็จะเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะที่เหลือก็เป็นในส่วนของเนื้อหาพิเศษนะที่จะอัปเดตในวันที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับอืมประมาณนี้ก็ถามว่าอีเวนต์รอบนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างก็น่าจะเป็นในส่วนของการสะสมนะครับผมในส่วนของตู้กาชาฟรีครับผมนะตู้ฟรีนะครับผมนะยูของยูเรียนะครับผมนะที่จะมีการแจกมาส่วนอิลูมากับ บี อาร์ อันนี้แล้วแต่นะครับใครอยากจะลุยก็จัดไปได้เลยนะ ก็โดยส่วนตัวผมว่า เดี๋ยวดูเพชรก่อนนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่มีเพชรเยอะอยู่และสนใจเลือกอารีนาก็ไม่ควรพลาดครับผมทั้งตัวของมิอาและก็อิรุมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้กาชานะครับผมนะในส่วนของ อ่าคู่หูนะครับนะเนี่ยน่าสนใจเพราะคู่หูนี่ถือว่าใช้งานได้ดีจริง อ่ะก็โอเคนะครับผมสับรอบนี้นะครับนะ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของ
最近香取市では
สรุปอัปเดต
風紀違反だって注意を受ける頻度が増えたのよね。
patch ครับผมประจำเดือนสิงหานะครับนะก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับเกม Yggdra Chronicle นะครับวันนี้ผม
この格好が原因か しら。
HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ